สวัสดีจ้ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้ว วันนี้พาเข้าครัวจ้ะ พามากินขนมจีน แกงหน่อไม้กับแกงกะทิจ้ะ เข้าครัวจ้ะวันนี้ มาจ้ะทุกคนมากินด้วยกันแซ่บๆขนมจีน แกงหน่อไม้ ดองจ้ะ แกงหน่อไม้เปรี้ยวมันก็จะเปรี้ยวเนาะทุกคน คลิปที่แล้วก็ ผัดหน่อไม้ <laughs> คลิปนี้ก็แกงหน่อไม้ ยังอยู่กับหน่อไม้เปรี้ยวเหมือนเดิม คลิปนี้ก็เลยมากินให้ดูแกงหน่อไม้ แกงกะทิ คลิปที่แล้วผัดแห้งๆ ขนมจีนเยอะเลย ห่อนึงใส่หมดเลย มาจ้ะทุกคนมาแซ่บๆด้วยกันจ้า ไม่มีผัก อร่อยทุกคน ใส่กะทิไปก็ กะทิอย่างกล่องใส่ไป500 กรัมมั้ง ยังกล่องกลาง ลูกเขาอยากกินน่ะหน่อไม้เปรี้ยว เขาชอบกินขนมจีนกับแกง แม่แกงเซาว่าบำบุดเขาว่า ก็เลยทำให้หน่อย วันนี้เย็นกลับเราทำงานจะได้กิน เมื่อวานผัดหมี่ขาวอ่ะห่อหนึ่งลูกกินเกือบหมดไง ใส่ ไอ้นี่สงสัยเขาแบบเปรี้ยวๆเขาชอบเปรี้ยวๆ ใส่มะขามเปียกนะเคี่ยว มันก็เลยออกไปเปรี้ยวนูเต้นหมี่ฮะกินเกือบหมดกระทะ สงสัยเขาจะอร่อยเขาอะ ทุกคน วันนี้อากาศครึ้มๆไงไม่รู้ มีแดดนิดหน่อยแต่ว่ามันก็รู้สึกเย็นๆ ตักน้ำใส่ซะเจิ่งเลย อร่อย เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยใส่กับพริกแกงนะพริกแกงก็ใกล้หมดแล้วที่เอามาจากไทย เอามาน้อยไปหน่อยอ่ะ พริกแกงซื้ออย่างกระป๋องมันไม่ค่อยอร่อยทุกคน เวลาป้าเพนไปไทยทีก็เอามา 2-3 กิโล ให้ญาติเขาตำให้ ตำพริกแกงอร่อย ญาติ ไม่ไปซื้อตลาดนะให้เขาตำให้ <laughs> ให้ญาติตำให้แพงยิ่งกว่าซื้อตลาดอีก <laughs> แต่ว่าเราได้ของใหม่อะเนาะ ตำพริกแกงอร่อย นี่เหลืออยู่ถุงนึงมั้ง แกงอีกได้ 2-3 งวดก็หมดแล้ว ขี้เกียจตำพริกแกงเอง ปีนี้ตะไคร้เกือบตายหมดเนี่ยโอ้ยอากาศมันหนาว ตะไคร้สองสามกอเกือบจะเดทหมดเนี่ย ตัดเอาไว้ยังไม่ฟื้นเลย ไม่ให้สามีรดน้ำมากกลัวมันตาย ยังร้อนไม่จัดมาก ถ้าร้อนจัดมากมันคงจะ ฟื้นขึ้นมา ตัดเหลือแต่ตอ ตะไคร้กอนึงเป็น กอนี้เป็น10 ปีแล้ว10 กว่าปีแล้ว ถ้ามันตายก็เสียดาย ไม่ตำพริกแกง เวลาอะไรเราต้องใช้เหรอ ตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูดเราต้องใช้ประจำอยู่แล้ว หมดถ้วยแล้วทุกคน ป้าเพนไม่คดมาเอาแค่สองจับ กลัวกินไม่หมด กลัวคลิปมันจะนานด้วยทุกทีกินไปจะหมดโอ้โหอิ่มแล้วอิ่มอีก ตักน้ำจึงอร่อยอยู่ทุกคน กินแต่น้ำยาไงแค่กินกับแกงอร่อยอยู่ แกงหน่อไม้กะทิ แกงกะทิมันอร่อยอยู่แล้วอะเนาะทุกคน <laughs> มันอร่อย เปรี้ยวๆ เคี่ยวอยู่ตั้งนานแช่น้ำร้อนด้วยนะ หน่อไม้แต่แล้วมันก็ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆอร่อย โอเคเนอะทุกคน คลิปนี้พามากิน <laughs> ไม่รู้จะทำคลิปอะไรไม่ได้ ตอนแกงก็ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกมาถ่ายตอนกิน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าคลิปนี้ลาไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย Thank you.